ยนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ ตื่นเช้ามา มาเลยจะล่างหมูดำ ไล่วันแล้วแต่ก็ไม่ก้าวกุ้งเป็นนีนะครับ วันนี้ก้าวกุ้ง แล้ว อ่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ครับ อันนี้ครับ ลงสะเด คุ้งจะล่ามูดำ ว่าจะเจ้า ต้องมาคอย มองคอยกว้าวดู สุขกายสุขใจความสุขล้วนๆ สวยงามสวยงามก้าวกระบวน นี่ก็กลมอย่างนี้นึ่งกุ้งยังอยู่หมู่มาดโน้ยอีกกุ้งเลย ภาพรวม ความหนาแน่น เริ่มมากขึ้น ครับ แสง กำลังส่องกำลังสวย ชมพระอาทิตย์ขึ้นบ้าง ตอนนี้เริ่มก้าวมาโขงใหญ่แล้วครับ รับแสงเช้าเช้า ฉลามหูดำที่เกาะห้อง วันนี้ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ วันที่ยี่สิบแปด กันยายน ครับ ความหนาแน่น เริ่มมากขึ้น ครับ แสง กำลังส่องกำลังสวย ชมพระอาทิตย์ขึ้นบ้าง วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับมาอำลาฉลามหูดำนะครับ ฉลามหูดำ ไม่อยากจากธรรมชาติไปไหนนะครับแต่เราต้องไปตามวาระนะครับตามวาระ ครับ เนื่องจากเกษียณนะครับ อายุราชการนะครับ ทรัพยากร ธรรมชาติก็ยังรักยังห่วง นะครับ ยังรักยังห่วงอยู่ แต่ต้องงอบไอ้ น้องๆคนรุ่นหลังก็ดูแลต่อไปนะครับ สำหรับผมนายจำเป็นป้อมบักดี นะครับต้อง อำลาจุดนี้ก่อนนะครับ